ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ประชาชน จ่ายค่าอะไร มากที่สุด ไป ชมกันครับ ในเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ที่ผ่านมานั้น อัตราเงินเฟ้อของประเทศไทย พุ่งสูงถึง ห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว การที่อัตราเงินเฟ้อ สูง หมายความว่าอย่างไร หมายความว่า ประชาชนทั่วไป ที่เป็น ผู้ซื้อ จับจ่ายใช้สอย จะมีค่าเงิน ในกระเป๋าลดลง และต้องใช้เงินเพิ่มขึ้น ในการ ซื้อสินค้า เท่าเดิม กลับกัน ถ้ามองในมุมของผู้ประกอบการ เขาจะได้เงิน เพิ่มขึ้น ในการ ขายสินค้า จำนวนเท่าเดิม นี่จึงทำให้ เศรษฐกิจ ดีขึ้น ถึงแม้จะเป็น ช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม เศรษฐกิจ ดีขึ้นยังไง เพราะว่า ประชาชนต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้น ทำให้ ถือว่า ประชาชนมีกำลังซื้อเพิ่มขึ้น เงินในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจจึงขยายตัว มากขึ้นนั่นเอง แล้วประชาชน จ่ายค่าอะไร มากที่สุด หลักๆครับ ค่าบริการ รถโดยสารสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็น รถเมล์ รถไฟฟ้า รถแท็กซี่ รถทัวร์ รถไฟ เครื่องบินก็ถือว่าใช่นะ สองครับ คือ ซื้อ รถยนต์ นี่คือเรื่องแปลกครับ ในสภาวะที่คนบอกว่าเศรษฐกิจไม่ดี กลับมีการซื้อรถยนต์เพิ่มขึ้น นี่จึงถือได้ว่าประชาชน มีกำลังซื้อ สูงขึ้น นั่นเอง สามครับ ค่าน้ำมัน ไม่ว่าจะเป็น รถไฟฟ้า รถเมล์ รถทัวร์ รถแท็กซี่ เครื่องบิน ใช้น้ำมันหรือพลังงานในกลุ่มนี้ทั้งสิ้นครับ และสุดท้ายครับ ค่าบริการของ เครือข่ายโทรศัพท์มือถือ ซึ่งอันนี้ ไม่แปลกใจ เพราะถือว่าเป็นปัจจัยที่ห้าของคนยุคนี้ไป เรียบร้อยแล้ว ถ้าท่านใดสนใจเกี่ยวกับข่าวเศรษฐกิจ สามารถติดตามผมได้ ตามที่อยู่ ที่จะขึ้นให้ หลังจากนี้ แล้ว เจอกันครับ